สองบ่แม่
เออ สอง เออ เออ
ก็
ต้องขยะ
ขยับได้นี่แหละ เจ๊ดำมันสิเก็บไปกินมาแล้ว
อ่ะ มึงมาอันนี้ก่อนดู เป็นตากล้องกูก่อน
สบายดีเด้อพี่น้อง รถฮอดแล้วเนาะมึง เออ
สองได้ร้อย เอาลูกเสือสอง
มันคือละแท้นะเฮ้ย โอ้ ในปากหมอนะ ใครแต่มีลมพี่น้องเอ้ย
ยังบ่มาอีกบ่ไฟนะ
เห็นแล้วนี่นะ ช่างไฟฟ้าสองคนมาเอิ้นถามว่ามาแล้วบ่ เขามาจอดรถถามนี่ เขาเองพะย่างขึ้นมาแล้วนี่นะ เฮือนเองมาแล้วหรือจังใด เออ คันไฟอยู่เฮือนสีเขียวมาแม่นเถียงเองก็มา
อยู่เฮือนหยังหั่น สายเดียวกันอยู่บ้านหั่น คันมา มาเขาก็ประกาศแล้วว่า
น่ะ บ่ทันมาซะ
ยังยืนไปครับ
นี่หยัง มันสอดอยู่ไส
มันสอดบ่
มันมีหม่องสอดอะไรแม่ มันจังอันนั้นนะ แม่น
อันนางในก็อีพอละคาดว่าปึ๊บไปเลย บ่เห็นลูก
โอ้ ปึ๊บไปเลยแม่ บาดเดียวแล้วก็ไปเลย
ไปเลย
ไปบ่สั่งเลยวะ
พัดมาแล้วบัดดึกๆ แล้ว
ไปแบบไม่สั่งเลย
อ่อนดีว่ะ
มาห้านก็มา เถียงเฮาก็มา
เจ้าบ่ได้รับ เจ้าบ่ได้รับ
ดึกเลย
เฮือนน่ะบ่มา
มาค่อยๆ อยู่เฮือนใหญ่น่ะบ่ได้มา คือ
บ่ได้มา
บ่ได้มาข้าวมื้อเช้าเฮือนใหญ่น่ะ เฮือนอีปิงน่ะพัดมา
ก็ว่านี่น่ะนอนฮ้อนเมื่อคืน
เช้าตื่นมาแม่ก็หดที่สังก็ได้เฉยเฮือน
ในเฮือนได้สองเส้น ข้างนอกมันแจ้งเบิด ไฟพอเบิด
เออ
แต่ว่าในห้องน่ะ เปิดไฟใน
พอบักเทนมาสลับ ออกไปนอนอยู่กลางเฮือน ผมเปิดพัดลมนอน
เนี่ย พัดลมเลยจะเปิดได้ค่ะ
เอาแม่สองสาย
สายหนึ่งก็บ่ได้ดับ บ้านสีเขียวนะแม่
มันใช้ไฟสองสายสองหม้อได้
เออ
มันดับแต่ห้องแอร์ลูก
โอ้ย ยังว่า
เออ อันหม้อตัวนั้น แอร์นั่นดับ ห้องตัวพัดลมบ่ดับ เออ มันก็ไปนอนพัดลมเลย เนาะ อันนี้มันมีบ่อนแก้ไขเด้ล่ะ เออ
บ้านนางซิโน่แล้วนอนเย็น
อ่ะ กูจะมาแล้วไงวะ โพดโพดว่า
อ้าว อัน เอิ้นไปใส่เพิ่นสิแตกละขี้ <laughs> ขี้แตกทั้งแม่ทั้งลูก แม่มาขอดปล่อยมันอยู่ เห็นสาด น้ำอะบ่มีอยู่ห้องน้ำ ไปขุด นั่นเด้ มาแล้ว เสียงพ่อบ้านประกาศพี่น้องมาแล้ว สิเมือเปิดน้ำไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย อย่ามันไปอีก
บอกเขาเฮ้ย มึงบอกเขา
แม่ประคอด เขาไปเปิดน้ำใส่ห้องน้ำให้แน่ ไฟมาแล้วนะ มึงดูบ่อสัน
มึงสิไปขี่ไปกูล่างนะบอกมึงว่า
ขึ้นเปิดน้ำอยู่เทิงเถียงให้แน่แม่บักคอด ขออภัยเด้อพี่น้อง
แล้วเปิดตัก ลวกพอมันอ่อนซำเลยนะ มันหม้อฮ้อนแล้วบ่ยาก
มึงบ่ใส่สองอันแบบมันเฮาเคยเฮ็ดนะเฮ้ย อันหนึ่งไปใส่ซะนะ ตะแกรงนะ
แม่ว่าตัวนึงชวดใส่แล้วตัวนึงกวดครับ
อีน้องเตรียมเมือพอดแล้วนี่อีน้อยนี่
มันไปแล้ว
เออ คุณอาป้อนติบหนูเด้อคุณอาเนาะ
ติบยังคะหนู
ป้อนติบหนูเด้อคุณอาเนาะ รางวัลหนูอันฟ้อนงามมันว่า โอ้ย อันดับ 1 ของโรงเรียนเลยแหละ
บัดผู้เอื้อยผมยาวเด้ ปานผู้ชาย
ฟ้อนบ่เป็นค่ะ เป็นแต่เต้นค่ะ เป็นตาฮ้อนค่ะ เป็นตาฮ้อนค่ะ บ่ เออ ฟ้อนกูว่าอีน้อย มึงบ่อ่อนเท่าอีน้องดอกอีน้อย มึงน่ะ มึงบ่อ่อนเท่ามัน
เอาลงรถแม่
จะเอาอะไรมันอ่อนมันเอง เอาไปเลยเบ็ดนี่เบ็ดเนี่ยคือมันเนาะ มันยังว่าทั้งดัดทั้งเบ็ด นี่ก็ใส่พูดมาแล้วก็ดัดเบ็ด อันนี้ตอนนี้ตาเปิด
คักแล้วบาดนี้ ปากเลอะบ่ ปากเลอะบ่อันนั้นดอกอีแม่เอ้ยบาดนี้
เงียบแล้วบาดนี้
โอ้ย มันก็สิเปดเปดนี่แหละแม่เอ้ยบาดนี้นะ
กูว่าอยู่ เอาบุญเป็นเอาบุญ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ระวังนะ
อลี อลี อลีแม่เอ้ย
เพราะมันมักรับ
เสี่ยงได้ เสี่ยง แต่ปกติบางมื้อบางเดือนน่ะก็ยังดับเสาร์อาทิตย์โลด
มันมักดับเสาร์อาทิตย์
วันหยุดเขาเจ้าเด้
แม่เอาถ่านไปเลยแม่ มื้อแลงนี่เด้อแม่เด้อ
โอ้ย
มื้อแลงนี่
ให้ได้
จัดรถแม่
ให้ได้ผัวบ่อีแม่
โดย ให้ได้ผัว
สุได้ยินอยู่สู อีแม่สิเอาผัวมื้อแลง
โดย
บ่แม่นสิเซยอยู่เฝ้าตะวงไฮโล
แม่น แม่สิได้สิกินกับวุ้นเนี่ยแหละเนาะ สิไปเมาแต่มาไฮโล
แน่ แม่นความแม่เอ้ย บ่เฮ้ย สิแจกจักโมงโรงทานน่ะ
เอาถ่านซะบ่
ก่อนยกยอดช่อฟ้าบ่หรือหลัง
จ้ะ มันแล้วได้ถ้วย กูยังบ่ทันอันนี้เลย
น้ำก็บ่อาบ ก็เบิ่งกันละ
หมายบ่ทันล้างซ้ำ
โพดโพ เฮาน่ะไปขอดอาบอยู่ในไฮ่พี่น้องเอ้ย ยังน้อยหนึ่งน้ำน่ะไปขอดอาบ
ใส่ถ่านนี่ก่อน แม่เอาถ่านหน่อยไปใส่แม่ เพราะมันเฮ็ดน้ำไว้แต่มื้อคืนกะสิ
อยากแล้วแล้วลวกนั่น
มาเร่ง บัดนี้มากดดันเจ้าของแล้วบัดนี้
เออ
กี่โมงแล้วเนี่ย
บ่แม่นมันสิ 11 โมงแล้วบ่
10 โมงแล้วเธอ
น่ะ
สาวเอื้อยนะคะ ผัดหมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นตากินหรือไม่เป็นตากินนะคะ
กินบ่เป็นก็ได้น้ำปรุงมัน
เดี๋ยวเอาน้ำมันใส่อีกไหนเอื้อย
มันอยากขาว
เวลาจะเปื่อยมัน
ลวกเส้นอ่อนโพด เจ้าว่าจะพอแล้วบ่จักหั่น
ยังแม่ยัง
ฮะ บ่
แซ่บเด้อฮะ ได้ไปหลังติดใจ
คือมืดแท้วะ มืดมืดได้ มันเป็นนำตากูบ่เว้ย มึงมาเบิ่งซอยกูดู ฮะ
มันเป็นนำกล้อง
เออ กูเลยหิบฮีหิบฮีอยู่จังซี่นี่
เออ มันก็อยากออกรสส้มเด้ เป็นส้มหวานแซ่บแล้ว
กูจัดการมาเอง กล้องมันสิมาหิบฮีบ่
แม่ซิมแล้วจะรู้จักรสส้มรสหวาน
เออ
เลย
แม่ซิมก่อน
โอ้ย
ใช่ไหม ฮะ เล็กกระแตง
แต่ผู้ชายนี่แม่บ่เคยทานลูก
โอเคแล้ว เอามาแม่
สายมันขาดแล้วบ่
เอาแล้ว ทางนี้บ่แล้ว
มันจะนิ่มนะ
บ่แล้วมันเปื่อย เออ ตัก ไอ้กูนี่กวดใส่กันแล้ว เออ มันจะ
กวดก็บ่ได้ กวดก็บ่ได้
มันล้นเนาะ
มัน
หลายครับ เทื่อละโลนั่น อันนั้นอยู่ โอเคอยู่ เอาผัดเนาะ
ให้มันบ่ยังตะกร้ามันเปื่อย ย่อตะกร้าจุ่มแล้วกวดใส่ตะกร้าแล้ว
มันบ่เปื่อยหรอกแม่ กำลังเที่ยงพู้นแหละ คนมาโฮมพู้นแหละ
เออ บ้านใด บ้านใกล้ บ้านไกลเนาะ ก็เมือแต่ว่าที่เขาได้กินแต่บ้านใกล้
เขาสิยกบ่ายเว้ย
บ่ฮู้
ก็แต่เก่าก็บ่าย 2 บ่าย 2 บ่าย 3 พอแล้วยก
เขาเจ้าคือบ่ประกาศใส่โทรโข่งว่ายกตอนใด
ยัง 10 โลบัดนี้ ยัง 8 บัดนี้ บัดนี้เอาตัวนี้ออกแล้วยัง 8
เอาน้ำมาเติมก่อนแม่
ตื่มบ่
มันจะเหนียวเลย
พอดีแล้วพ่อพักหมอเยื่อย เอาน้ำมาเติมใส่ มันน้ำขอแล้วมันเหนียว
เอาน้ำมานี่ นี่ นี่ น้ำนี่ น้ำฮ้อนอยู่นี่ ปาดโต
เอาน้ำตัวนี้บ่ เอาน้ำตัวนี้ไปซื้อหมอน่ะ
ใช่ จะได้ชวนเข้ามา มาแลงเด้
เฮ้ย จังหน่อยกูมาใหม่ พอดีฝนน้ำ นั่นแหละ แม่อ่านนี่ แม่ แม่
เฮ้ย มึงจื่อหน้าไว้เด้อ บุญบ้านเขามึงก็ไป
เอาน้ำมาใส่ได้ไหม
อีเจหนวดติ
อันนั้นว่าเธอ
เอา
ลงว่าแต่เช้า
โดย อีแม่เอาใส่แม่ โดย โดยแม่เอามาใส่อีกเด้อแม่เด้อ โดย คือสิพอแล้วแม่ ร่วมด้วยช่วยกันทุกคน สู ผู้ได้หั่นผักแป้นนะบ่ ฮะ มันจะทิ่มคอคนกินไหม
บอกก็ได้ว่า ถ้าจะหั่นแบบนี้ไม่ต้องหั่นเลย
โอ้ย แต่มันสะอาด มันหูจักเลยนะเนาะ ตัวได้สวยงามนะ
บอกว่าสองข้อมือ ให้มันจักนิ้วมันสี่ข้อ
ค่ะ นี่มือ
ใส่ลงพร้อมหมด หัวเอาเจ้า พร้อมบ่
เออ เอาลงเลย
โดย ลงแล้วนะครับ
โอ้ย อีแม่นี่ขยันอีหลีเนาะแม่เนาะ ขยันขันแข็งอีหลีอีแม่นี่ จะได้แต่ผู้ชายบ่แข็งนะแม่เนาะ เป็นได้แม่ งมแล้วงมอีกบ่แม่บ่
งมแล้วงมอีกก็บ่แข็ง
ก็ยังซื่อๆอยู่บ่แม่
ถ้ามันคั่วแล้วมันก็คั่วแล้วเลย แต่ว่าสิไปคั่วผักติดผักทอด
ยังเกาะผัวลูกก็คือผัวแม่ซะบ่
แม่นั่นน่ะผัวลูก
ผัวแม่เด้อลูก ผัวแม่เด้อลูก
เออ ผัวแม่เด้อลูก แม่ แม่มาคีบใส่พี่แม่ ถ่านนะ ใส่เตาใหญ่พี่ เร่ง 2 4 6 8 10 2 4 6 8 10 11 โล โดย เอาข้าวโลดแม่ ผัวแม่เด้อลูก ผัวแม่เด้อลูก บ่
ลูกก็ยังบ่สนใจเนาะ
อัน คือจั่งว่าผัวลูกนะ แนมใส่ลูกสาวอยู่ได้แม่มื้อวานนี้ เอ้า สงสัยเพิ่นคิดฮอดละมั้ง
เพิ่นทักแม่เพิ่นว่า
แบบว่า
มาแต่ไสอะสั่ง
โธ่ โอ้ ขับรถจนสิลงคลอง เช่นอีกระเทยตัวนี้นะ
เลี้ยงแม่ เจ๊เฮือเจ๊กะเล่า เออ ตอนนั้นสิอวยพูดสิอวยมาพี่ พอดีจะรอรถใส่กัน
มื้อแลงแม่ มื้อแลง อย่ามัวแต่ไปเผาวงไฮโล จักรสชาติได้ดอกผัดหมี่กับพี่น้องเอ้ย ผัดแต่ละเทื่อนะ บ่เคยได้กินดอก
บ่ค่อยได้กิน
<coughs> ซิมก็บ่ได้ซิม มันบ่คิดอยาก เฮาบ่มัก
พักให้มันเย็นก่อน พักให้มันเย็นเลย
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิมาลวกซอยอีแม่ก่อน มาแล้วมันถั่วไวๆ